แล้วเรียบร้อย อะโวคาโดกับยำขนุน เย่ ตอนสายหมอกยิ่งเยอะกว่าเดิม อุ้ยถ่ายบรรยากาศไว้ก่อน เนี่ย ตอนสายหมอกเยอะกว่าเดิม เยอะกว่าเดิม กำลังจะเดินไปตรงสะพานเมื่อกี้ เมื่อกี้สะพานอยู่ตรงโน้นเดินมาตลาดแล้ว แล้วตอนนี้กำลังจะกลับไปที่เดิม สะพาน เอ้า เชื่อมใหม่ เชื่อมใหม่ ใหม่เชื่อมใหม่ เอ้า เชื่อมใหม่ เชื่อมใหม่ ใหม่เชื่อมใหม่ ดูสิว่าหมอกมันลงเยอะแค่ไหน ตึ้ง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  นี่แค่น้ำจิ้มนะ คือ ฝนเพิ่งหยุดตกไปเมื่อวันสองวันเนี่ย อันนี้ก็แรกกำลัง จะเริ่มเข้าสู่หน้าหนาว ค่ะ หนาวจริงๆก็โห หนาวจริงๆนี่ไม่ถึง10องศานะคะ นี่แค่แบบกำลังเริ่มอ่ะ กำลังเริ่มดูสิ โอ้ดูสิกำลังเริ่ม นี่วันนี้ไป ดูหมอก กำลังเริ่มอยู่นะคะ กำลังจะเดินไปที่สะพานเมื่อกี้ที่เราเดินมา สะพานเมื่อกี้ที่เราเดินมา อันนี้ต้องใช้กล้อง เอ๊ะเขาเรียกกล้องหน้าหรือกล้องหลังนะเพราะกล้องอีกกล้องหนึ่งมันไม่ดี กล้องอีกฝั่งหนึ่งมันไม่ดี มันต้องเลยใช้กล้องนี้นะ กล้องนี้อาจจะเป็นกล้องหน้าหรือกล้องหลังไม่รู้ จำไม่ได้ เฮ้ยเดี๋ยว เราจะเดินไปทางไหนดี อ่ะ เดินไปที่น้ำที่เดิม เฮ้ยแต่เดินไปทางน้ำเหมือนเดิม แต่ว่าเดี๋ยวจะข้ามฝั่ง จะพาไปดู เมื่อกี้เราเดินฝั่งทิศตะวันตกใช่ไหม เดี๋ยวเราจะพาไปดูฝั่งทิศตะวันออก ข้ามถนนก่อนถึงนึง วันนี้ดีนะ วันเสาร์ รถไม่เยอะ <laughs> ว้าย รถไม่เยอะแต่ก็มีรถอยู่ เดี๋ยว เอ้ามาอีกละรถ เฮ้ย ข้ามยังไม่ได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปที่สะพาน แต่อยู่คนละฝั่งนะ เมื่อกี้ถ่ายอีกฝั่งนึง เอ้ย เดินไปก่อนนะคะ ข้ามถนนกัน แล้วก็มาอีกฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้สวยเหมือนกัน เดี๋ยว สะพานแม่น้ำ เป็นลำธาร ไม่ได้ใหญ่มาก ก็พอสมควร เดี๋ยวพาไป มาดูกัน ว้าว ต้นหูกระจง เอ๊ะ ใช่ไหม นี่ต้นอะไรคะ สวยไหม ต้นหูกระจงใช่ป่ะ อันนี้หูกระจงใช่ไหม เอ๊ะ ใช่ป่ะ เออ นี่เราถ่ายกล้องแบบ มองไม่ค่อยเห็นหน้ากล้องเท่าไหร่อะ มาแล้วมาแล้ว เราจะมาถ่ายแม่น้ำ สะพาน เย่ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ เมื่อกี้ นี่ฝั่งทิศตะวันออกนี่ ฝั่งนี้ก็สวย เอ๊ะน้ำเยอะดีจังเลย น้ำตอนนี้ใสแล้ว ว้าว น้ำใส ไหลเย็น เห็นตัวปลาเลยนะจริงๆเนี่ย โอ้ย น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลา หมอกมันลงนะ เอ๊ะขยับอีกหน่อยขยับอีกหน่อยระวังลงตกหลุม เออ ตรงนี้ก็เป็น สะพานข้ามแม่น้ำดั้งเดิมมาละ อันนี้อยู่ในเขตเทศบาลเชียงดาวนะคะ สะพานนี้ก็เป็นสะพานเก่าแก่ตั้งแต่สมัยเด็กๆก็ยังมี เดี๋ยวนี้ก็ยังมีดีนะโชคดีมีน้ำหลาก น้ำไม่เคยหมด ว่างั้น น้ำไม่เคยหมดนะคะ เนี่ยค่ะ วิวทิวทัศน์ เอ๊ะเรามองไม่เห็นกล้องหรอกเพราะว่า เราใช้กล้องหน้าถ่ายนะ มองเห็นอะไรบ้างนะ เห็นน้ำไหมอ่ะ เห็นไหม <laughs> เอาเท่าที่ทำได้ เพราะเราไม่สามารถมองเห็นกล้องแต่เราจะถ่ายน้ำ เราชอบถ่ายน้ำ น้ำมันแบบ เย็นอากาศเริ่มเย็น เจี๊ยบเจี๊ยบ มองดูน้ำไหล ดอกไม้นี่ก็สีเหลืองเนาะตัดกับน้ำได้สวยจัง มีต้นขนุนอยู่เขาปลูกไว้ ต้นใหญ่แล้วก็มีเถาวัลย์ห้อยลงมาก็โอเคนะอ๋อดูท้องฟ้าดูท้องฟ้าบ้าง หมอกลงนะมันไม่เห็นอะไรอ่ะ อ๋อหมอกลงอุ้ยนี่ไงหูกระจงหูกระจง หูกระจง ไปเดินต่อ ค่ะ เดินต่อไป โอเคละโอเคโอเค แค่นี้ก่อนนะคะแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะแค่นี้นะคะเย้ เริ่มเย็นแล้วค่ะ เริ่มเย็นแล้วค่ะที่เชียงดาว